พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายพี่น้องเฮาผู้ใดหาควายเลี้ยงนะครับช่วงนี้เกี่ยวเขาแล้วเรียบร้อยนะครับผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ไปเขาคอกเขาลักเขาฟาร์มนะครับ มื้อนี้มีแต่แม่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อมาให้พี่น้อง กระดูกกระเดี่ยวนี่ผมว่าแต่ สังเกตเบื้องขาโลดนะครับสำคัญละกับเสาจวน <laughs> ใหญ่อีหลีนะครับเพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังไดมาหูจักเป็นเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าย บิวครับภูมิใจควายไทยครับผม
บิวภูมิใจควายไทยนะครับที่อยู่ครับ
ครับ ที่อยู่อยู่บ้านกุดลังตำบลกุดลังอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมวันนี้จากรายการเฮา
วันนี้สองรายการครับแม่ทองกับแม่ลูกครับไอ้
มีแม่ท้องใหญ่ๆเนาะ
ครับ
แม่ลูกนะครับใจลูกเด็ดๆน้ำนมดีๆเป็นสามหัวใจปะ
ยังบ่ท่านตรวจแต่ว่าผสมกับพานรอบเลยผสมกับอ่านิ่นสวรรค์ครับ
อ๋อนี่ อ่าเอาเบอร์โทรไว้ต่อนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เก้าสามศูนย์เก้าครับ
เก้าสามศูนย์เก้า
ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ
ครับผม ติดตามอีกได้อีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
เฟซบุ๊กเนาะ
ภูมิใจ ภูมิใจควายไทยครับ เฟซบุ๊กครับ
ภูมิใจควายไทยพี่น้องเฮานะครับหาเถื่อบอท่านใดคิวมาทายพี่น้องเฮาเพิ่นอัปเดตควายที่เขาไม่ให้พี่น้องได้เบิ่งกะฝากติดตามเพิ่นนำนะครับภูมิใจควายไทยเด้อพี่น้องเด้อ มา ตัวแรกแหกมันมาเลยเฮา
ครับตัวนี้ชื่อว่าแม่ใหญ่เด้อครับเด้อ
แม่ใหญ่
ครับสถานะท้องเลยสามเดือนกว่าครับกับ ลูกไส้ ดาวซีพี่ครับ
ลูกชายดาวซีพี
ครับเป็นพอพันธุ์ประจำฟาร์มเพิ่นครับ
อืม ปาดตัวแม่นี่เพิ่นสูงปานใดครับนี่
แม่นี่สูงร้อยห้าสิบสี่บวกลบครับ
โอ้
ห้าสิบห้าพุ่นละวัดดีๆก็ได้
ปาดตัวพี่น้องเฮา
เพราะว่า เฮามาขายกระดูกโครงสร้างครับวันนี้กับท้องพร้อม
อ่าถือว่าเป็นโค้งๆอยู่เนาะ
แม่นครับ
บ่บ่ท่านได้ถือว่าอ้วนมาหยังเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นท้องจักเดือนก่อนครับ
ท้องได้สามเดือนกว่าครับไป
โอ้ยพอดีพอดีพอดี
ลูกชายเพิ่นก็สี่สี่เดือนย่างหาเดือนนี่แหละครับ
อืม พอดีเลยพี่น้องเฮานะครับเพราะว่าหยังว่าตี อ ผู้ที่เอาไปพัฒนาต่อก็คือไปเลี้ยงให้อ้วนก็นี่นะครับถ้าสีคงสีขายก็คือมีขี้เพียกำไรพี่น้องเฮานะครับเอาไปให้อ้วนเลยพี่น้องเฮาเนี่ย ท้องแล้วพร้อม
ครับผมตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับ
ตรวจแล้วเรียบร้อยสูงร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าเนาะ
ครับลูกตัวที่หาในท้องครับไป
ลูกตัวที่หาค่าทองพี่น้องครับโอ้ใหญ่ครับพี่น้องเฮาตัวนี้กระดูกใหญ่อีหลีได้พี่น้องเฮาเล็บนี่ที่หนึ่งเลย ผมบอกว่าเล็บนี่ที่หนึ่งเลยตัวเนี้ย พูดนะเป็นควายโครงสร้างนะครับเท่าไรตัวนี้เฮาเปิดแบงค์พี่แบงค์น้อง
ผมเปิดไปสองแสนห้าหมื่นบาทครับ
สองแสนห้าหมื่นบาทพี่น้องเฮานะครับ
ครับ บ่มีตำหนิจังแนวครับ
รับประกันตำนี้ให้เลย
ครับ
บ่มีจักแนวพี่น้องเฮานะครับรับประกันทองให้พร้อม
ครับ
ส่งให้ไกลปันได้ครับเนี่ย
ภาคอีสานเฮาอีหลาย
อีสานเฮาเนาะ
ครับมันอยู่ไกลก็คุยกันได้ครับ
นั่นพี่น้องเฮานะครับ
ครับต่อรองนี่คือเก่าครับ
แต่ว่าเน้นคือหลักๆเลยของคอกเฮานี่คือเน้นมาชมตัวจริง
แม่นครับส่วนมากลูกค้าสิมาเบิ่งตัวจริงตลอดครับ
นะครับ มาติอยู่หน้าคอกเลยพี่น้องเฮาว่ามักมองไหนมาติอยู่หน้าคอกนะครับ
ครับ
อาหมุนหนาเบื้องนี้น้อยนะครับ
เป็นเป็นสายอุทัยเลยครับ
พอยืนเลยแต่งเลยพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบื้องเล็บ
ครับ
ป๊อดตัวนี้นะ โอ้เล็บแม่พี่น้องเฮา เบื้องเอาเลยนะครับเล็บเพิ่น พูดนะ ใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบื้องเอาพูดนะเล็บเพิ่น
ที่ไปที่มาก็ หลังไมค์ครับ
จังจังจังอันนี้มาเบื้องเอาเนาะ
ครับครับ
จังโทรมาสอบถามเอาเนาะ
ครับ
เบื้องหน้าเขาเพิ่นพี่น้องเฮา
ครับ
พูดน่ะหน้าเขาเพิ่นงามมากว่า โอ้ลูกตัวที่ใดก็ได้ทอง
ตัวที่หาครับไป
ตัวที่หาเนาะ
ท้องท้องที่ห้าครับ
ป๊าดตัว ปากใหญ่ดังใหญ่พี่น้องเฮานะครับแข้งขาต้นตัวลำชิงดีเบิดนะครับเบื้องเล็บเบื้องเกือบเพิ่นพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ อุ้ย ปานใส่เกือบอ่าร่องเท่า ไอ้หัวเล็กพี่น้องครับ ใหญ่อีหลีเลย
ครับกระดูกใหญ่พร้อมครับ
โทษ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 พูดไหม
ดูแข้งดูขานี่
หาหันถ่ายเบื้องอย่างน้อยนะครับหน้าตาสวยมากพี่น้องเฮานะครับพุ่นน่ะพวงเขายางงามเลย โอ้ใหญ่ครับสมซื่อเพิ่นแม่ใหญ่เนาะ
ครับ เพิ่นเป็นลูกกับใหญ่หางหน้าด้วย
ตัวนี้เป็นลูกใหญ่หางหน้า
ครับ
นะครับ
เพิ่นเลยซื้อว่าใหญ่ครับ
แล้วกระท้องกับลูกชายดาวซีพี่
ครับ
โอ้ โทษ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 สองแสนเท่าไหร่ครับ
สองแสนห้าหมื่นบาทครับ
สองแสนห้าหมื่นบาทราคาเปิดราคาห้องพี่น้องเฮานะครับ
ครับ สูงร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าครับ
นี่กับความสูงร้อยห้าสิบสี่ห้าสิบห้าพี่น้องเฮาราคานี่เป็นราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อให้ต่อเอา ต่อเอาต่อเอามาหันขางมาอีกรอบ เชื่องนะครับตัวนี้คือบอกเลยว่าเชื่องเชื่องมากเบื้องในเปียง
เชื่อง
พูดนะ อานาดผู้เลี้ยงผู้จูงเพิ่นตัวน้อยๆนี่พี่น้องเฮานะครับร้อยยี่สิบเซน
ไอ้เมย์สูงร้อยหกสิบครับ
<laughs> ควายยังบังคับควายได้พี่น้องเฮานะครับ
ครับ
พูดนะ ตึกโอ้ โทษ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 ได้การว่าพี่น้องพุ่นนะ เอาสองแสนห้าหมื่นส่งฟรีทั่วอีสานนะครับส่งได้ทั่วไทย
ครับ
นะครับกับความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าท้องสามเดือนนะครับ แม่เป็นลูก ตัวแม่เพิ่นนี่ครับเป็นลูกของใหญ่หางหน้า แล้วก็ ตัวในท้องนะครับเป็น พอเพิ่นเป็นลูกของ
ดาวซีพี
ดาวซีพีพี่น้องครับตำหนิว่ามีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ไป
ซื้อว่า
เบิ่งตัวต่อไปแล้วเฮา
มาละมา
ไปย่างย่างให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำทายย่างอ่ะ แต่ว่าหูพี่น้องเฮาผมบอกเลยว่าหูนะครับ
โอ้ครับ
เชื่องคัก ป๊าดโถเบิ่งในเบียง
กระดูกเพื่อนแล้วครับนี่
เนาะ กระดูกกระเดี่ยวขาไงพี่น้องเฮา
ถ่าย ถ่ายกวาง
อู้ยเบิ่งในเบียงพูดนะ
เล่านุ่มดีครับ
หน้าเขางามเด้พี่น้องครับนี่ขั้นสอนใหญ่เด้เนี่ย
ไปลูกไป
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน พูดทำไม อุ้ยขาไหม สะออนเพิ่น เอาพี่น้องเฮาบัดนี้เบิ่งชุดที่สองนะครับเป็นชุดสุดท้ายนะครับ เป็นแม่พันธุ์ทรงลูกพี่น้องเฮา เบิ่งลูกเพิ่นซะก่อนนะครับถ้าเทื่อเพิ่นแล่นหนี ป๊าดให้ลูกไหมเทิงขาเทิงท้ายเทิงสันหลังนะครับ แล้วที่หนึ่งเลยคืออัตลักษณ์นะครับนี่อัตลักษณ์นี่ควายไทย ยังงามพี่น้องเฮาแข้งใหญ่ขาใหญ่ท้ายม่นนะครับลำต้นลำชิง ยาวนะครับ แจ๋วเลยตัวนี้จักเดือนนี่ครับลูกมันนี่
ครับไอ้หาเดือนกว่าหกเดือนเนี่ยครับ
เป็นลูกผู้ใดครับนี่นะ
เป็นลูกเพชรตะวันครับ
โอ้ สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อเด้อ คักอีดีเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งคิงเพิ่นเด้อเบิ่งคิงลูกเพิ่นเด้อ เบิ่งในเบียง เอ้ย
ตัวเมียตัวเมียเพิ่นเป็นลูกเบิ่มพระลานครับไอ้
แม่เป็นลูกเบิ่มพันล้านแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ เมียสูงร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่ร้อยสี่สิบแปดนะครับท้องอีกไปนอ
ตัวนี้เป็นลูกเป็นตัวนี้เป็นลูกตัวที่ตัวที่สาม
ตัวยางน้ำกรดนี่เนาะ
ครับแม่เพิ่นได้ผสมกับนินสวรรค์ไปแล้วครับพารอบแล้วครับไอ้ผสมวันที่สี่ครับผมบันทึกไว้ในเฟซอยู่
อ๋อนินสวรรค์นี่เป็นลูกชายของ
นี่มังกรครับ
นินมังกรที่ว่าเป็นลูกของลุงเพชรเนาะ
ครับ
นะครับนินสวรรค์เป็นหลานของลุงเพชรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เป็นเลี้ยงอยู่ซ้ำนี่มันบ่มีเวลา
อ๋อ
เลยบ่มีเวลาจับสัตว์มานี่มันก็ขึ้นก็เลยเสิร์ฟทับพอดี
อืม ป้าดพี่น้องเฮานะครับเบื้องถ่ายเพิ่นเป็นได้แน่นอนบ่อุ้ย แม่ร้อยสี่สิบแปดนะครับ
ครับ
ผสมนินสวรรค์ผสมโคมโตด้วยพี่น้องเด้อ
ครับผมโตครับ
แล้วก็ตัวยางน้ำกลนี่คือลูกสาวของ
เพชรตะวันครับ
อ่าเพชรตะวันนะครับจักเดือนเนาะครับลูกเพิ่น
ได้หาเดือนกว่าจะเขาหกเดือนเลย
ห้าเดือนกว่าพี่น้องครับ
ครับ
โอ้ใหญ่นี่เนาะ ถ่ายแม่ถ่ายมาปวดแต่เฮ้
ครับถ่ายดีลำตัวเงา
ชิ่งดีนะครับถือว่าแม่นี่นี่ให้ลูกนี่ว่าธรรมดาเลย
ครับซึ่งเมียเพิ่นก็เป็นลูกเบิ่มพระลานน้ำใหม่
โอ้ได้ถ่ายไปทางปูเนาะ
ครับ
โอ้ทางทางพ่อใหญ่บ่ได้เจ้ เบิ้งพี่น้องเฮานะครับ โอ้โถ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 คักบ่พี่น้องเฮาพวกน่ะ
ลูกข้อหนาข้อกวางเงาดีครับลูก
ท้ายม่น ข้อหนาข้อใหญ่
ครับเชื่องเชื่องเนี่ยครับลูกก็เชื่อง
นะครับ อัตลักษณ์งาม เชื่อง
ครับเชื่อง
นะครับแข้งใหญ่ขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวดี
ครับ
นะครับ
ไม่หันหน้าทางไหน
อ่ามาเบิ่งแม่เพิ่นคักป่านเนี่ย
เมียเพิ่นก็ว่าเป็นกล้วยงามเลยครับหน้าตาทรงเขา
นี่ เอาแตงยืนงามๆป่านเนี่ยเบิ่งในเปียง พ่นเบิ่งพี่น้องเฮานะครับ
ยาวดีครับเมียเพิ่น
ว้าเรื่องอัตลักษณ์ลูกเพิ่น
อัตลักษณ์ดีครับ
ข้อการขาดหลานพี่น้องเฮางามคักอยู่คู่นี้
ลูกก็เชื่องแม่ก็เชื่องครับ
โอ้เพิ่นสิไปไสน้อนี่หัวหน้าป่าไม้ สิไปเล่นบ่ เฝ้าไปให้เบิ่งข้างเบิ่งข้อได้ไหม
หนังข้อจะตั้งล่างอยู่
<laughs> ไปแล้ว <laughs> เอา คู่นี้ชุดนี้จักบาทนี่แบ่ง
ครับคู่นี้ผมเปิดไปแปดหมื่นเก้าพันครับ
ร้อยสี่แปดทีนี่
แม่นครับไอ้
ว้ย แปดหมื่นเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับบ่มีบ่มีตำหนิอย่างแนวไอ้
เบิ่งเนี่ย รับประกันตำหนินะครับทองไปรุ่นเอาเลยแต่ว่าผสมโคมโตแท้แน่นอนพี่น้องเฮา
ครับ แม่นผ่านรอบแล้วครับผ่านรอบแล้วให้ห่วงอยู่ดอก
ออกพันแล้วติ
ครับผ่านรอบแล้วสมวันที่สี่
โอ้พันรอบแล้วพี่น้องเฮา
วันที่สี่เดือนมั้งหันครับ
อืม
ในสามสิบกว่ามื้อแหละ
เสื่องอยู่กับเฮาอีกเนาะ
แม่นครับไอ้
โอ้ผสมอยู่กับเฮาเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับพอพันอยู่นี่พี่น้องเฮา
ผม ก็ผมคิดว่าทองอยู่ดอกเพราะมันเงียบ
อืม
ผมออกมาผมลงเฟซอยู่ตอนผมผสม
เงียบแล้ว อ๋อก็คือเช็คได้ในหน้าเฟซเฮาเลยเนาะ
ครับไอ้
นะครับมีมีวันที่มีเวลานะครับที่เพิ่น จับผสมพี่น้องเฮานะครับกับนินสวรรค์นินสวรรค์นี่เป็นลูกของนินมังกรนะครับนินมังกรเป็นลูกของรุ่งเพชรนะครับไล่สายให้แบบนี้เลยพี่น้องเฮานะครับแล้วแม่เพิ่นนี่คือเป็นลูกของเบิ่มพันล้านพี่น้องครับ เนี่ยเอาลูกแลนนี้ ลูกไปเล่นทางอื่น <laughs>
ลูกก็มึนครับพ่อลูก
มาไหลมาก่อนไหลมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
นี่พี่น้องเฮานะครับ แปดหมื่นเก้าพันบาทเด้เนาะ
ครับไอ้
แปดหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับนี่ แม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับเป็นลูกสาวของเบิ้มพันล้าน ลูกตัวเมียเดินตามเป็นลูกของเพชรตะวันนะครับในทองเพิ่นผสมนินสวรรค์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผสมแล้วโอ้ผ่านรอบแล้วนะครับ
ผสมเลย ครับ
เนี่ยสวยๆเลยพี่น้องเฮา ทุกต้นทุกตัวนะครับ เน้นคือมาชมตัวจริงนะครับแล้วก็ส่งฟรีให้อีสาน
ครับ
แล้วก็ส่งได้ทั่วไทยพี่น้องครับไกลๆส่งได้เบิด
ช่วงในตัวไทยครับ ครับ
เนี่ย เอามักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดให้พี่น้องโทรมาสอบถามแล้วก็พูดคุยต่อรองราคากับเพิ่นนะครับย้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับราคาที่เปิดไปคือราคาห้องไม่เป็นราคาขายนะครับราคาขายคือมีในใจมีงบมีทุนเท่าใดให้มาเลยพี่น้องเฮา เนี่ยแน่นอนบ่อ่ะอีกรอบในเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เก้าสามศูนย์เก้า
เก้าสามศูนย์เก้า
ครับเป็นทั้ง
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องครับ
ครับเฟซบุ๊กกับภูมิใจควายไทยครับผม
ขอบ สำหรับผู้ที่ เอ่ออยากสอบถามนะครับการผสมผสมยังเห็นเพิ่นอัปเดตอยากเห็นเพิ่นอัปเดตควายในคอกนะครับภูมิใจควายไทยเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามเพิ่นนำนะครับเนี่ยทาง Facebook พี่น้องเฮา เอาจังใดจังโทรมาหาเพิ่นนะครับจังคุยนำเพิ่น
มีตำหนิ
สำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ